สวัสดีครับ ผมยิป จากเขาว่ากันว่าสตอรี่ เรื่องนี้เกิดขึ้นตอนที่ปายเรียนอยู่ปีหนึ่ง ในช่วงปลายเทอมสุดท้ายของปี มหาลัยได้มีการออกไปสอบนอกสถานที่ ครั้งนี้ทางมหาลัยได้เลือกไปสอบที่จังหวัดชลบุรี พอไปถึงสิ่งแรกที่ปายได้ยินก็คือ เสียงวัวที่ร้องดังมากๆ ร้องแบบโหยหวนแบบน่ากลัว ปลายก็แปลกใจว่ามันร้องทำไม ตอนที่พวกปายเดินผ่านมันเหมือนพยายามจะเดินหนีแล้วก็หวาดกลัว พยายามดึงเชือกและถอยห่างจากพวกของปาย โดยอาจารย์ได้บอกว่าจะพักกันที่ศาลาวัด แต่พอไปถึงจริงๆศาลาที่ว่านี้ดันมีงานศพจึงไม่สามารถพักได้ และเพื่อนในรุ่นของปายที่เป็นผู้หญิงเกือบทั้งหมด จึงไม่สะดวกที่จะพักตรงด้านบนกุฏิพระ ปายจึงเดินหาที่พักกันโดยแยกไปเป็นกลุ่มๆ โดยปายเดินไปที่ร้านค้าแถวนั้น และถามว่ามีเต็นท์ให้เช่าไหม โชคดีที่เขามี ปายจึงตัดสินใจเช่าเต็นท์ทั้งหมดสี่เต็นท์ เพราะไปกันเยอะประมาณสามสิบคน พอถึงสักพักก็นับคนกัน โดยนับแบบเช็คยอดคือให้เจ้าตัวพูดเลขออกมา นับถึง สองสาม รอบก็ไม่ตรงกัน เดี๋ยวขาดเดี๋ยวเกิน ทุกคนก็งงและเริ่มใจไม่ดี เลยเลิกนับ โดยอาจารย์แยกไปพักที่รีสอร์ทแถวนั้น จากนั้นพวกปายก็เริ่มเดินหาฟืนเพื่อมาก่อไฟให้เกิดแสงสว่าง เพราะตรงชายหาดมันไม่มีแสงสว่าง จะมีก็ตรงที่เป็นซุ้มร้านค้าที่ไปเช่าเต็นท์ เขาก็ใจดีเปิดไฟไว้ให้เผื่อเดินไปเข้าห้องน้ำตอนดึก เสร็จแล้วปายก็เหลือบไปเห็นศาลพระภูมิที่อยู่ตรงบริเวณหัวนอนที่พวกปายนอนกัน ทุกคนจึงชวนกันไปไหว้ศาลก็ไม่มีอะไรผิดปกติ แต่พอตกกลางคืนก็นั่งล้อมวงรอบกองไฟนั่งคุยเล่นกัน จนประมาณห้าทุ่มปายก็แยกตัวออกมาคุยโทรศัพท์ในเต็นท์หลังสุดท้ายกับเพื่อนอีกสองคน ประมาณเที่ยงคืนปายกับเพื่อนก็เข้านอน ปายรู้สึกตัวตื่นมาตอนประมาณตีสองตีสาม เพราะอากาศที่มันร้อนมากๆจนนอนไม่ได้ ตอนนั้นปายอยู่ในเต็นท์คนเดียว เพื่อนออกมานั่งข้างนอกเพราะมันร้อนมาก สุดท้ายปายก็ตามออกมา ตอนนั้นปายรู้สึกอึดอัดผิดปกติแบบอธิบายไม่ถูก มันเหมือนมีใครจ้องมองอยู่ตลอดเวลา สักพักเพื่อนที่ตอนแรกนอนอยู่ด้วยกันก็พูดขึ้นมาว่า ตอนก่อนจะเข้าเต็นท์เดินผ่านไปเต็นท์ข้างๆเห็นเงาคนอยู่ในนั้น แต่มองเพื่อนแล้วก็คือทุกคนอยู่ครบที่ข้างนอก แต่ตอนนั้นก็ไม่ได้บอกใคร ทุกคนนั่งไปสักพักอยู่ดีๆฝนก็ตกลงมา เลยหลบไปนั่งในซุ้ม ตอนนั้นเพื่อนที่นอนไม่หลับมีอยู่ประมาณสิบกว่าคน แล้วมีคนหนึ่งจะมีเซนส์กับเรื่องพวกนี้อยู่ดีๆก็เล่าว่า เขาก็เห็นเป็นผู้หญิงตามเพื่อนอีกคนนึงมาตั้งแต่บนรถแล้ว แล้วก็ยังเห็นอยู่ตลอด จนตอนนี้ก็ยังเห็นอยู่ ตอนไหว้ศาลก็ยังเห็น พอทุกคนได้ยินก็ถึงกับช็อก คลายความสงสัยเลยว่าทำไมวัวถึงร้องแบบนั้น และเพื่อนคนที่มีเซนส์ก็ยังพูดต่ออีกว่า ตอนนี้เห็นอยู่ตรงชายหาด ทุกคนกลัวมากเกาะกันกลม ปายที่ตอนนี้ง่วงมาก แต่ก็กลัวเลยขอแยกตัวมานอนที่ซุ้มข้างๆ สักพักเพื่อนที่นอนในเต็นท์ซึ่งไม่ได้ยินหรือได้ฟังเรื่องอะไรใดๆ เพราะเต็นท์กับจุดที่ปายอยู่ค่อนข้างห่างไกลพอสมควร วิ่งร้องไห้ออกมาจากเต็นท์บอกว่าโดนผีหลอก เพื่อนปายเล่าว่าโดนอำแล้วพยายามสู้ แล้วก็มีเสียงตอบกลับมาว่า อย่าดื้อสิ โดยเพื่อนคนที่โดนผีอำบอกลักษณะตรงกันกับทุกอย่าง คือเป็นผู้หญิงผมยาว ตอนนั้นปายอยากหลับ แต่พอจะเคลิ้มๆก็เหมือนมีคนเรียกอยู่ตลอดเวลา สักพักหมาก็หอนตั้งแต่หน้าวัดมาเรื่อยๆเป็นทอดๆ จนมาถึงตรงที่ปายอยู่กัน แล้วมาหยุดอยู่ตรงหน้าซุ้มที่ปายนอน ปายได้แต่นอนคลุมโปงแล้วก็แผ่เมตตาให้ ปายได้ยินเสียงคนเรียกทั้งคืน จนกระทั่งเช้า ปรากฏว่าเพื่อนอีกสิบกว่าคนได้มารวมตัวกันไม่มีใครได้นอน เพราะว่าไม่กล้านอนเลย ปายเพิ่งมารู้เฉลยตอนหลังว่า เธอคนนั้นไม่ได้อยู่ที่นั่น แต่เธอตามเพื่อนของปายคนหนึ่งมาตลอด ตั้งแต่ตอนน้ำท่วม เพราะบ้านปายคนนั้นอยู่ติดกับคลอง ตอนน้ำท่วมอยู่ดีๆก็เจอโกรธแล้วก็ของอะไรเยอะแยะลอยเข้ามาในบ้าน รวมถึงเธอคนนี้ก็ตามเข้ามาด้วย
ถ้าใครชอบเรื่องผี ความเชื่อ สิ่งลี้ลับ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ